รูปว่างนามว่าง รูปว่างนามว่างตลอดสายนะครับ รูปว่างนามว่างตลอดวัน รูปว่างนามว่างตลอดชีวิต รูปว่างนามว่างไร้ตัวตนนะครับไร้สัตว์ไร้บุคคล ไร้เขาเขาเขาเราเราของเขาของเราเป็นเขาเป็นเราหรือว่ามีตัวเขามีตัวเรา รูปว่างนามว่างนะครับการดำเนินชีวิตแบบ รูปว่างนามว่างนี้ทำให้ไม่ติดนะครับไม่ติดใจไม่ติดอารมณ์ ไม่ติดความรู้สึก นะครับของความเป็นปุถุชน สำรอกความเป็นปุถุชนสลัดความเป็นปุถุชนได้ เพราะว่ารูปว่างนามว่างนั้น เป็นการสลายอัตตาในความเป็นรูปเป็นนาม ในความเป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเรา ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเขาของเขา นะครับ รูปว่างนามว่างนะครับมีรูปก็สักว่ารูปมีนามก็สักว่านามนะครับไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นรูปเป็นนามนะครับเป็นกายเป็นใจ รูปว่างนามว่างนะครับอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าความเป็นปุถุชน ทำให้ความคิดนั้น มายึดติดอยู่กับความคิด มายึดติดอยู่กับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มายึดติดอยู่กับรูปธรรมนามธรรมว่าเป็นตัวเป็นตน ว่าเป็นความเที่ยงความสุข แต่จริงๆแล้วรูปว่างนามว่างจากความสุขจากความทุกข์หรือว่าจากความมีตัวมีตน แต่ความเป็นปุถุชนนั้นจะมีรูปทุกข์นามทุกข์นะครับแล้วก็เข้าใจผิดว่ารูปเที่ยงนามเที่ยง รูปเป็นตัวเป็นตนนามเป็นตัวเป็นตน ซึ่งเป็นความเห็นของปุถุชน แต่ทีนี้เวลาเห็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าวิสัญญาวิปลาสหรือว่าเห็นผิด ก็จะมีสัญญาวิตกธาตุอยู่กับรูป กับนามที่เป็นทุกข์เป็นความไม่เที่ยงเป็นความไม่มีตัวตน พูดง่ายๆคว้าน้ำเหลวตลอดนะครับยึดไม่ได้ ไม่ว่าในความเป็นเพศเป็นวัย นะครับเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือว่าความเป็นรูปเป็นนาม หรือว่าความรู้ที่เรียน ความการงานที่ทำการดำเนินชีวิต นะครับเป็นที่ไปเกี่ยวพันกับความเกิดแก่เจ็บตายไปเกี่ยวข้องกับ ความทุกข์เกี่ยวข้องกับตัณหา การตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหรือว่า นิโรธความดับ กับดับความมีตัวตนนะครับแล้วก็มรรคถ้าเป็นมิจฉามรรคนี่ก็ยิ่งหนักไปเลย กับรูปวุ่นนามวุ่น นะครับเพราะว่า จะเอาจะได้จะมีจะเป็นนะครับยึดติดยึดถือจริงจัง ในรูปในนาม ซึ่งรูปนามเราก็ว่าง เขาก็ว่าง เราจะสังเกตได้ไงว่ารูปว่างนามว่างก็คนเรามีแพ้มีชนะมีถูกมีผิดมีดีมีชั่ว นะครับ มี จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่นะครับมีทั้งมิจฉาและสัมมานะครับเราก็เลยรูปว่างนามว่างเป็นกลางต่อมิจฉาและสัมมาของโลก เพราะว่าเราไป เอะอะโวยวายกับโลกก็ไม่ได้นะครับเราไป จริงจังกับธรรมก็ไม่ได้นะธรรมก็ว่างโลกก็ว่าง นะครับเราก็เลยต้องอยู่แบบรูปว่างนามว่าง โลกจะได้ไม่กระทบกระเทือน นะครับหรือว่าธรรมจะได้ไม่กระทบกระทั่งกับธรรม เพราะว่าการที่เรากระทบกระทั่งกับโลกกับธรรมเนี่ยกระทบกระเทือนเนี่ย เพราะเราวุ่นวาย นะครับด้วยความเป็นศรัทธาสติสมาธิปัญญาบ้าง ด้วยความไม่ศรัทธาความเพ่งโทษจับผิดความยินดียินร้าย นะครับความเพ่งโทษ นะครับซึ่งโลกกับธรรมเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กัน นั่นคือสาเหตุว่าทำไม มีเรื่องโลกและมีเรื่องธรรมอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน การที่เรารูปว่างนามว่างโลกก็ว่างธรรมก็ว่างมันก็เลยไม่วุ่นวายกับโลกกับธรรมก็คือไม่เข้าข้างไม่ยึดติดไม่ยึดถือธรรมก็สักว่าธรรมโลกก็สักว่าโลก แล้วก็ไปเลยรูปว่างนามว่างไปซะ จะได้ไม่ต้องทุกข์กับโลกกับธรรม จะได้ไม่กังวลโลกกังวลธรรมไม่ห่วงโลกไม่ห่วงธรรม นะครับไม่สงสัยเรื่องโลกเรื่องธรรมเหนือโลกเหนือธรรมไป นะครับรูปว่างนามว่าง ก็เลยใช้ชีวิตแบบโปร่งแสงนะโปร่งแสงไม่ทึบ ไม่มึน นะหัวไม่ทึบนะจิตไม่เศร้าหมอง นะครับอารมณ์ไม่ขุ่นมัว ความรู้สึกไม่กังวล นะครับ เพราะว่า รูปว่างนามว่างเนี่ยทุกอย่างมันจะปลุกโปร่ง นะครับมันจะ ผ่านได้แสงสีเสียงผ่านได้ นะครับไม่ซับรูปไม่ซับแสงสีเสียง นะไม่ซับไว้ ผ่านตลอด นะครับเพราะว่ารูปว่างนามว่างทุกอย่างก็เลยไม่ติดค้าง ไม่หมักดองไม่จมแช่เป็นอาสวะ ไม่ใช่ไม่ว่าอวิชชาสวะกามาสวะภวาสวะ นะครับ ภาวะ สภาวะภาพสภาวะต่างๆเนี่ยมันก็จะผ่านตลอด ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจผ่านรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ผ่านวิญญาณผ่านสัญญาวิตกธาตุต่างๆผ่านหมดผ่านธาตุผ่านขันธ์ผ่านอายตนะเพราะรูปว่างนามว่าง เป็นกลางต่อสรรพสิ่ง ไม่ฝักใฝ่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับไม่เอาแพ้เอาชนะไม่เอาดีเอาชั่วไม่เอาบุญเอาบาป ไม่เอาสุขเอาทุกข์ไม่เอาความยินดียินร้าย ไม่เอาความมีหรือไม่มีเป็นหรือไม่เป็นใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง คือไม่สุดโต่งรูปว่างนามว่างเนี่ยมันจะไม่สุดโต่งเป็นกามหรือว่าอัตตะแต่ให้อยู่แบบ ส่วนกลางนะครับไม่ฝักใฝ่ ทำให้ไม่ต้องสุดโต่ง ไม่ต้องมีพรรคพวกไม่ต้องมีแบ่งเหล่าแบ่งก๊ก ไม่ต้องมีอะไรอะไรเป็นอะไร ทุกอย่างว่างอยู่แล้ว ก็เลยรูปว่างนามว่าง ก็เลยไม่ยึดรูปยึดนาม ไม่ห่วงรูปไม่ห่วงนาม เขาเรียกว่าไม่ห่วงสวยไม่สวย งามไม่งามเที่ยงไม่เที่ยง สุขทุกข์หรือว่าตัวตน ใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง มีหรือไม่มีเป็นหรือเป็น ได้หรือไม่ได้ การไม่ห่วงชีวิตจะเป็นจะตาย จะอยู่ จะไปจะมา จะเข้าจะออกจะขึ้นจะลง จะสุขจะทุกข์ จะดีจะเด่นจะดังจะดับ จะอะไรไม่จะ จะจิ้งจะจ้องไม่จ้อง จะต้องไม่ต้อง จะตั้งไม่ตั้ง เขาเรียกไม่อะไรกับอะไร นะครับ รูปว่างนามว่างนะครับ ก็ลุล่วงตลอด โพร่งตลอด จ้าตลอด คลี่คลายผ่อนคลายตลอด นะครับ ไม่ต้อง ข่มขืน ไม่ต้องข่ม ฝืน ไม่ต้องฝ่าฝืน ไม่ต้อง ฝืนสังขารนะครับ ไม่ต้องฝืนชีวิต รูปว่างนามว่างอยู่แล้วโดยปกติ แต่คนเรานั้นความเป็นปุถุชนทำให้ ตันตลอด ไม่ว่างนะติดตลอด วุ่นวายตลอด ค้างตลอด นะครับ มันก็เลยจ้องจ้องต้องตั้ง มันก็เลยอะไรกับอะไรอยู่เรื่อย มันก็เลย มัวเมา มัวหมอง หมกมุ่น แต่เมื่อใดเรารูปว่างนามว่างแล้วก็โพร่งโล่งโปร่งเบาสบาย คลี่คลายผ่อนคลาย จบตลอด คลายตลอด หลุดพ้นตลอด ลุล่วงตลอด เรียบร้อยตลอด เพราะว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ทุกๆวัน นะครับ ไม่ค้างภพค้างชาติ ไม่ค้างอยู่ใน กิเลสกรรมและวิบาก ไม่ค้างอยู่ในโลกสมมุติ ในโลกวิมุตตินะครับ ทุกอย่างก็ วางหมดว่างหมด นะครับ ทุกอย่างก็ใสสะอาดบริสุทธิ์ นะครับ เป็นพรหมจรรย์ รูปว่างนามว่างนะครับ เขาเรียกว่าจบพรหมจรรย์ ทำที่สุดแห่งทุกธรรมนิพพานให้แจ้ง บรรลุธรรม รูปว่างนามว่าง มันก็เลยไม่ติดขัดกับอะไร ไม่ขัดข้องกับอะไร นะครับ ไม่มีอะไรให้กวนใจ นะครับ ไม่มีอะไรให้ กวนสมาธิ ไม่มีอะไรให้ทำให้ขาดสติได้ นะไม่มีอะไรทำให้เสื่อมศรัทธาได้ ไม่มีอะไรทำให้หมดปัญญาได้ เพราะรูปว่างนามว่างทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางนะลงตัวสมดุลสมมุตินะเป็นสมดุลนะครับได้ศูนย์ รูปว่างนามว่างนะครับด้วยกันทุกท่านทุกคน เพราะว่ารูปว่างนามว่างแล้วมันไม่อคติไม่ลำเอียงนะครับไม่เพ้อฝัน ไม่จริงจังไม่หมกมุ่นกับสมมุติ หรือว่าไม่ยึดติดกับความจริง กับมายาต่างๆก็ไม่ลุ่มหลง นะครับรูปว่างนามว่าง อยู่ตลอดเวลา นะครับทุกที่ทุกเวลาทุกขณะทุกเรื่องทุกสัมผัส ทุกสิ่งที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้อง รูปว่างนามว่างมันก็เลย ไม่ต้องเอะอะลังเลสงสัยไม่ต้องหวั่นไหว นะครับไม่ต้องสะดุ้ง นะครับไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังไม่ต้องภาวะพะวง รูปว่างนามว่างแล้วอยู่ได้อยู่จนถึงตายทุกคนนะครับอยู่ยังไงก็อยู่ให้ถึงตายอยู่แล้ว ขอเพียงให้เรารูปว่างนามว่างอยู่จนนิพพานแต่ปุถุชนนั้นอยู่ถึงตายแล้วก็ไปเกิดอีก แต่พระอริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลนั้น พระอรหันต์นั้นท่านอยู่จนถึงนิพพาน ดับขันธปรินิพพานดับธาตุดับขันธ์ดับอายตนะสู่นิพพานในปัจจุบัน นะครับถ้าเรารูปว่างนามว่างแล้วปัจจุบันมันก็นิพพานอยู่แล้ว สุญญตาอยู่แล้ว นิโรธอยู่แล้ว นะครับรูปว่างนามว่างเป็นสุญญตาเป็นนิโรธเป็นนิพพาน เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม นะครับฉะนั้นรูปว่างนามว่าง มันไม่มีอัตตาตัวตนที่จะไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาไม่ไปเกิดนันทิฉันทะราคะตัณหานะครับมันหลุดมันพ้นตลอด นะครับมันโพ่งมันโล่งมันจ้าตลอด ไม่ต้องห่วงตลอดสบายตลอดโชคดีตลอด รูปว่างนามว่างด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รูปว่างนามว่าง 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 ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รูปว่างนามว่าง รูปว่างนามว่างดีๆนะครับ รูปว่างนามว่าง รูปว่างนามว่าง อยู่แล้วนะครับ รูปว่างนามว่างก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อทรัพย์เพื่อนิพพาน นะครับ ไม่ต้องตกอบาย ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้อง ไร้สาระนะครับ ไม่ต้องลำบาก นะครับ มีโชค มีลาภมีวาสนา มีบารมี มีความดี นะมีบุญมีวาสนา ก็อาศัยว่ารูปว่างนามว่างนี่แหละ มันก็เลยไม่มีทุจริต ไม่มีนิวรณ์ นะครับ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางได้หมด นะครับหลุดพ้นเป็นอิสระ รูปว่างนามว่างดีๆนะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รูปว่างนามว่าง รูปว่างนามว่าง